สวัสดีค่ะ ที่เห็นอยู่นี้คือท่าเรือแหลมงอบนะคะ วิวสวยมากค่ะ สุดแผ่นดินภาคตะวันออก เป็นเขตสิ้นสุดของฝั่งตะวันออกนะคะ อยู่ตรงประภาคารแหลมงอบจังหวัดตราดค่ะ ที่ไฮไลท์สีแดงในวงกลมก็คืออำเภอแหลมงอบนะคะ และในวงกลมเล็กๆก็คือท่าเรือแหลมงอบค่ะ เมื่อก่อนคืออำเภอเกาะช้าง และเปลี่ยนเป็นอำเภอแหลมงอบ ในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ค่ะ ที่นี่เคยเป็นท่าเรือไปเกาะช้าง ปัจจุบันใช้เป็นท่าเรือประมงนะคะ มีกลิ่นคล้ายๆกับโรงน้ำปลา เรือประมงคงจะขนปลากระตักมาค่ะ มีคนเอาปลามาขายด้วยนะคะ เพิ่งจับมาได้สดๆเลย ปลายังเป็นๆอยู่เลยนะคะ ในตาข่ายมีปลาอยู่หลายชนิดค่ะ จังหวัดตราดมี หกสิบหก เกาะ เกาะช้างคือเกาะที่ใหญ่ที่สุด และใหญ่เป็นอันดับสองของประเทศด้วยนะคะ มีเนื้อที่ถึง สองร้อยสิบเจ็ด ตารางกิโลเมตร ที่เห็นอยู่ด้านหน้านั้นก็คือประภาคารแหลมงอบ และทางด้านซ้ายคือร้านอาหารริมทะเลซีฟู้ดค่ะ เที่ยวแหลมงอบแล้วเราก็ไปตามหางอบกันนะคะ แล้วเราก็ได้เจอร้านที่ถูกใจ คือร้านของคุณละออลุ่งโลดค่ะ งอบพวกนี้เขาเย็บเองทั้งหมดเลยนะคะ มีให้เลือกหลากหลายรูปแบบ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ที่สวมสามารถปรับขนาดได้ คุณละออเขารับรองค่ะ มันยืดและหดได้ ตอนที่ซื้อเราก็ยังไม่แน่ใจนะคะ แต่ปรากฏว่าใส่ได้พอดีกับทุกคนจริงๆค่ะ episode ต่อไปเราจะพาไปเที่ยวตลาด อย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ